สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนกระจกจอตัว Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch Series 3 นะครับ ขนาด 42 มิลนะครับ ก็ลูกค้ามาในอาการหน้าจอมันหลุดออกมานะครับ แล้วก็ตัวสายแพรทัชสกรีนเนี่ยของเขาขาดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระจกเก่านะครับที่ผมได้ทำการลอกออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนใส่ตัวกระจกทัชตัวใหม่ออกไปเข้าไปนะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ Apple Watch นะครับ กระจกแตกนะครับทัชสกรีนไม่ไปนะครับ ก็สามารถเอาเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับที่ Smile IT Service นะครับ ก็มีบริการรับซ่อมเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนแบตเตอรี่ Apple Watch นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ครับช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ